พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้พูดถึงคุณธรรม แต่เป็นผู้เดินอยู่ในคุณธรรมนั้นจริง They practice what they preach. คำสอนจะไม่มีความหมายใดเลย หากไม่ถูกหลอมรวมเป็นการกระทำ เพราะความจริงของชีวิตไม่ได้พิสูจน์กันด้วยถ้อยคำ แต่พิสูจน์กันด้วยใจในทุกขณะของการมีชีวิตอยู่ ชัยชนะที่โลกยกย่อง มักเป็นชัยชนะเหนือผู้อื่น เหนือคู่แข่ง เหนือฝ่ายตรงข้าม แต่ชัยชนะเช่นนั้นไม่เคยทำให้ใจเป็นอิสระอย่างแท้จริง มีเพียงชัยชนะหนึ่งเดียวที่ไม่ทิ้งผู้แพ้ไว้เบื้องหลัง นั่นคือการเอาชนะใจตนเอง ใจที่เคยโกรธ ใจที่เคยอยากเอาชนะ ใจที่เคยต้องการยืนยันว่า ฉันถูกและเธอผิด ใจดวงนี้เองคือสนามรบที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคน เมื่อเราหยุดต่อสู้กับโลกภายนอก แล้วหันกลับมามองโลกภายใน เราจะพบว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ใครอื่น แต่คืออัตตาที่คอยกระซิบว่า ฉันต้องได้มากกว่า ฉันต้องเหนือกว่า ฉันต้องไม่แพ้ใคร การรู้จักให้จึงไม่ใช่เพียงการให้สิ่งของ แต่คือการให้พื้นที่ในใจ ให้ผู้อื่นได้เป็นในแบบที่เขาเป็น การให้อภัยไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายสมควรได้รับ แต่เพราะใจของเราสมควรได้รับความสงบ การยอมเสียสละไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญสูงสุดของผู้ที่ยอมวางอัตตา เพื่อไม่ให้ใจตนเองถูกเผาไหม้ต่อไป เมื่ออัตตาลดลง ภาระในใจก็เบาลง เมื่อความยึดมั่นคลายลง ความสงบก็ปรากฏขึ้น ไม่ต้องแสวงหา ไม่ต้องดิ้นรน มันอยู่ตรงนั้นเสมอ เพียงแต่เราเคยมองไม่เห็น สันติสุขที่แท้จริงจึงไม่ใช่สภาวะของโลก แต่เป็นสภาวะของใจ และนี่เองคืออิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งกว่าสิทธิเสรีภาพใดๆที่ถูกเขียนไว้ในกฎหมาย หรือรับรองไว้โดยระบบใดๆบนโลก เพราะแม้โลกจะให้เสรีภาพแก่เรา แต่ถ้าใจยังถูกความโกรธ ความกลัว และความอยากครอบงำ เราก็ยังไม่เป็นอิสระ อิสรภาพที่แท้คือการไม่ถูกอารมณ์ลากไป คือการไม่ต้องพิสูจน์ตัวตนต่อใคร คือการไม่ต้องใช้ชีวิตเพื่อเอาชนะโลกทั้งใบ อิสรภาพเช่นนี้ เริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กที่สุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลาเดียวกัน นั่นคือการมีสติ รู้เท่าทันใจตนเองในทุกขณะ การมีปัญญาเห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่มีอะไรควรยึดไว้เป็นตัวตนถาวร และการมีเมตตาไม่ใช่แค่ต่อผู้อื่น แต่ต่อหัวใจของตนเองด้วย ทั้งหมดนี้ไม่ต้องรอการเปลี่ยนแปลงจากสังคม ไม่ต้องเรียกร้องจากระบบใด ไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจเรา เพราะเสรีภาพที่แท้จริง ไม่เคยอยู่ในมือของใครอื่น แต่อยู่ในใจของเราเอง ตั้งแต่ลมหายใจนี้ วินาทีนี้ เดี๋ยวนี้เอง
โลกนี้สอนให้เราต่อสู้ สอนให้รู้ว่าใครแพ้ใครชนะ แต่ไม่มีใครบอกเราว่า ใจที่ร้อนรุ่มนั้นต้องดูแลอย่างไร เราวิ่งไล่ตามคำยกย่อง แบกชื่อเสียงไว้บนบ่า จนลืมฟังเสียงหัวใจที่อ่อนล้าเงียบงัน
จนวันที่เราได้หยุดหันกลับมามองใจตน จึงพบว่าศัตรูที่แท้ ไม่เคยอยู่ไกลไปกว่านี้ They practice what they preach ไม่ใช่แค่คำที่สวยงาม แต่คือการใช้ชีวิตทุกลมหายใจ ทุกการกระทำ They practice what they preach เอาชนะใจตนเอง ปล่อยอัตตาที่แบกไว้ แล้วใจจะเป็นอิสระ